สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะมารีวิว จะมารีวิวซ่อมคอยนะครับ ของ Tpp0.15 กับ Tpp0.2 ครับ สองตัวนี้ใช้ ใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ ใช้คอยตัวเดียวกันได้เลย เหมือนกัน ลวด ลวดหนึ่งห้าเนี่ย จะหนากว่า ศูนย์จุดสอง หนึ่งห้า เนี่ยก็จะเหมาะกับพวก เครื่องที่ใส่ถ่านสองก้อน จะเหมาะกับถ่านสองก้อน ส่วน ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์จุดสาม ขึ้นไปเนี่ย จะเหมาะกับพวกพอร์ตถ่านก้อนเดียวอะ พอร์ตตัวเล็กอะ ก็ประมาณนี้ครับ หนึ่งชุดก็จะซ่อมได้สิบครั้ง มีลวดสิบชิ้น สำลีก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีชุดทอดมาให้ หนึ่งชุด แต่ชุดทอดไม่ต้องใช้นะครับ ใช้มันจะมีลูกรีเวสมาให้แบบนี้ ใช้แค่ลูกรีเวสอย่างเดียว ประมาณนี้ครับ สนใจก็ สั่งซื้อมาได้ที่หน้าเพจผมเลยครับ ของแท้นะครับ นี่ เป็นชุดซ่อมของแท้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทอดกันเลยครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้สูตรเดิมครับ ครีมสองตัว จับ จับหัวจับท้าย แล้วจับดีๆครับ ค่อยๆหมุน หาเหลี่ยมให้ดีครับ ดึงเบาๆก็ออกแล้วครับ ไม่ ไม่ต้องยุ่งยากครับ เสร็จแล้วก็ ดัน ดันหมุดใต้ตูดออก เอาหมุดใต้ตูดออกก่อน นี่เก็บไว้นะครับ หมุดเก็บไว้ แล้วก็ดึงสำลีทิ้ง นี่สำลี สำลีเก่ามาก อันนี้ทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ อันนี้เอาไปล้างครับ ล้างน้ำเปล่า ล้าง ล้างให้สะอาดเลยครับ ล้างล้างขัดขัดให้สะอาด อันนี้ผมจะล้างแบบคร่าวๆพอ ไอตัวเนี้ยบางคนบางคนบอกอุ้ยต้องใช้นะพี่ต้องใช้นะต้อง ต้องใช้นะ เพราะผมมันไม่จำเป็นอะมันยุ่งยากอะถ้าถ้าเราไขไม่ตรงล็อกมันอะ เนี่ยมันจะมีล็อกแบบเนี้ย ถ้าเราเสียบไปผิดรูนี่ตายเลยไขไม่ออกมันต้องเสียบเข้ารูนี้ ถ้าใช้ครีมอะแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันมันออกง่ายกว่าไงมันไม่ต้องยุ่งยากเลย อันนี้ก็ นี่ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างให้กลิ่นมันออกครับ เอาคราบพวกอะไรออก ให้หมด เสร็จแล้วก็มาทำสำลีครับ สำลีมันจะมาแบบ มันจะมาเป็นแผ่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราคี่ออกครับ ศูนย์จุดสอง อันนี้เป็นคอย ศูนย์จุดสอง นะ ศูนย์จุดสอง จะลองในประมาณสี่แผ่น สี่แผ่นรอบหนึ่ง ถ้าเกิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า จะลอง ลองในห้าแผ่น แล้วนอกหนึ่งแผ่น มันมันมันจะเล็กเล็กกว่านิดเดียว แต่ลวดแต่ลวดอะแต่ขนาดลวดกับสำลีอะเท่ากันครับ อันนี้ อันนี้ แป๊บหนึ่ง อันนี้หนึ่งสองสาม สี่แผ่น ไอ้กี่แผ่นวะ สี่แผ่นพอวะ เดี๋ยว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 ลองสี่แผ่นก่อนนะครับเอ้ย มันต้องเจาะเจาะก่อนครับ ใช้เข็มเจาะก่อน ใช้เข็มเจาะตามสเต็ปเดิมก่อน เจาะให้มันเจาะให้พุนเลยนะครับ เจาะประมาณนี้ครับ ยิ่งเจาะยิ่งดีครับ ยิ่งเจาะเยอะยิ่งดี แค่นี้แค่นี้พอก่อนครับ ผมจะเอาแบบคร่าวๆก่อน จริงๆต้องเจาะเยอะกว่านี้นะครับ แล้วขยี้สำลี ให้สำลีมันแตกตัว เหมือนกับใช้ เหมือนกับพวกเราใช้โยสูบอะสำลีมันต้องแบบฟูๆ ให้มันแตกตัวหน่อย ให้มันแบบนิ่มๆ ไม่แข็งกระด้างอะ เสร็จแล้วก็ลอง อันนี้ อันนี้ผมลองเทสสี่แผ่นก่อนนะครับ ลอง เนี่ยฝั่งเนี้ยสี่แผ่น ถ้า ถ้ามันพอดีมันก็พอดี เนี่ย มันจะ แล้วเวลาใส่มันจะต้องกึ่งกลางอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ อัน อันนี้ไม่เกี่ยว เนี่ย มันจะต้องกึ่งกลางอยู่อย่างนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วใส่ลูกรีเวสครับ ทำใน ทำท่าในลักษณะนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ม้วนครับ ม้วนแล้วก็ใส่ ลองสี่แผ่น ศูนย์จุดสอง สี่แผ่น อ๋อ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง สี่แผ่นพอดีเลยครับ นี่เป๊ะเลย ไม่แน่นไม่หลวม ถ้า ถ้าหนึ่งห้าจะเป็นห้าแผ่น ถ้าเป็นคอย ศูนย์จุดหนึ่งห้า จะเป็นห้าแผ่น แล้วอันเนี้ยพอใส่เสร็จแล้วใช่ไหม อันเนี้ยมันจะมีอันเดียว ฝั่งเนี้ยจะมีสองอันเนี่ย สองอันเนี่ยคือขั้วลบ แยกก็แยกออกจากกันให้ดีครับ อย่าให้มัน อย่าให้มันม้วนกัน ฝั่งไหนฝั่งนั้นครับ อันนี้ขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ แตะเข้าคอย ทั้งสองข้าง ขั้วลบแตะเข้าคอยทั้งสองข้างครับ ขั้วลบแตะเข้าคอย เสร็จแล้วตรงกลางเนี่ยอย่าไปชนขอบนะครับ ตรงกลาง อันนี้คือขั้วบวก ขั้วบวกอย่าไปชนกับขอบนะ แล้วใส่ เหล็ก เอ้ย ไอ้พลาสติก จำรอยเดิมให้ได้นะครับ ไอ้เหล็กเนี่ย เหล็กนี่ถ้าทอดเนี่ยมันจะมี มันจะมีรอยเดิมของมันอยู่อะ ลองสังเกตอะ ให้ใส่เข้ารอยเดิม อย่าไป อย่า อย่าไปใส่รอยใหม่ ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดมันหลวมมาถึงค่อยใส่รอยใหม่ อันนี้มันไม่หลวมก็ใส่เข้าไปในคอยเดิม เอ้ย เข้าไปในตำแหน่งเดิมมัน เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ลองไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะเสียทรง <coughs> พอใส่มาอย่างนี้แล้วปุ๊บ แล้วก็ตัด ตัดขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ ตัดขั้วลบครับ แล้วตัดขั้วลบ เสร็จแล้วใส่หมุดครับ หมุดเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันจะอยู่ตำแหน่งเดิมเลยพอดี แล้วใส่เข้าไปเหมือนเดิม กดเข้าไป เดี๋ยวสักครู่นะ กดกับพื้น นี่ กดกับพื้น เรียบร้อยแน่นปึ๊ก พอได้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจับก่อน จัดทรงก่อน <coughs> ไอ้ ไอ้ลวดข้างในเนี่ย ไอ้ฝั่งลบอะ ไอ้ที่มันเป็นลวดคู่อะ ฝั่งลบอะ มันจะต้องแปะกันนะครับ มันพอ ถ้ามันไม่แปะกันอะ เรา เราต้องเพิ่มสำลีเข้าไปอีก มันจะแตะกันพอดีเลย เนี่ย คือมันต้องชนกันนะ มันไม่ห่างกัน ขั้วลบ เนี่ย อันนี้ อันนี้ข้างในมันไม่ห่างนะ ข้างนอกชนกัน ปึ๊บ แล้วเสียบเข้าไป เนี่ย แล้วก็ เอาแนบ เอาแนบดันเข้าไป ดันเข้าไปให้มันคู่กันนะ แบบว่าให้ลวดให้ให้ลวดมันติดกันอะ อืมอันนี้ก็พอได้นะครับ พอสวยแล้วข้างใน มันจะต้องติดชนกันข้างในฝั่งลบ ฝั่งบวกไม่ใช่ปัญหาเสร็จแล้วก็เสียบไว้เหมือนเดิมเอ้ย ใส่อันนี้เลย เจาะ ใช้เข็มเจาะนี่ ถ้าเจาะไปนี่จะดูดีมากเลยครับ ช่ำเลย มันไม่รั่วนะครับถ้าจะถ้าเจาะอย่างเงี้ย เนี่ย เจาะ น้ำยามันจะเดินดีครับแล้วมันจะทำให้ไหม้ช้าด้วย เจาะไปเรื่อย อย่าไปอย่าไปชนกับลวดนะครับลงมาไปชนกับลวด เจาะทุกรูนะครับ เจาะเสร็จแล้วก็ ตัดสำลี เอาแผ่นริมสุด เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เก็บไว้เก็บไว้ใช้ต่อได้ อันนี้ตัดริมสุด แล้วเวเว เวลาตัด อย่าตัดจนจนกุ้นมากนะครับ ตัดแบบว่าให้มันเหลือขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ถ้ากัดกุ้นมากอะน้ำยามันจะรั่ว ประมาณสักเซนสองเซนเนี้ยตัดเผื่อมาหน่อย โอ้ยอันนี้หนาอัน <coughs> อันนี้หนาไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกอีกครับ อืม อืมก็ประมาณนี้ก็ เกือบสั้นครับ พอน้ำยามันจะมันจะออกรูนี้ เสร็จแล้วม้วนครับ ม้วนม้วนม้วน ม้วนพับเข้าไปฝั่งเนี้ย เข้าไปฝั่งที่ตัด แต่ละม้วนม้วน ม้วนม้วนไปขนาดไหนจะเหลือหนึ่งเซนเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเราใส่หมดไปเลยอย่างเงี้ยเราจะใส่ฝาไม่ได้ ผมกะไว้แล้วว่าประมาณหนึ่งเซนกำลังดีกำลังสวย ตัดทิ้งออกหนึ่งเซน นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่งเซนนี่กำลังสวย เสร็จแล้วตอนใส่เนี่ย ไอ้ก้อนทอดอะเราต้องจำตำแหน่งด้วยนะครับผมก็ลืมบอกตอนแรก เดี๋ยวก็ดูตอนนี้ไปเลยแล้วกัน หมุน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 มาฝั่งนี้ครับ หมุนมาตามสำลี เวลาหมุน เนี่ย แล้วช่องตรงเนี้ย เนี่ย มันจะมีขีดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ช่องมันจะต้องชนกับสำลี เอ้ย <coughs> รูอะ รูเดินน้ำยาจะต้องชนกับตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ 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 เนี่ย ลักษณะนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันเป๋ไปอย่างงี้ นะ มันจะปิด ปิดรูน้ำยาต้องอยู่ในระดับนี้ <coughs> เสร็จแล้วครีม ครีมหนีบ หนีบ หนีบฝั่งนี้ครับ หนีบตรงนี้ <coughs> อืม หนีบเสร็จแล้วก็ <coughs> เราจะมาดูว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงมัน มันเบี้ยวไหม ไอ้ตรงเนี้ยต้องกลมนะครับ พอเราตอน ตอนเราทอดมาเราบีบ อย่าให้มันเบี้ยว เราก็ดัดให้มันตรงตรง เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็พอตรงอยู่ครับ ก็ไม่ต้องดัด บางทีมันเบี้ยวไปเลยอย่างเงี้ย ตอนเราหมุนออกอ่ะ เราก็ดัดให้ตรง แค่นั้นเนี่ย พอ พอเสร็จก็ ดัน เสียบเข้าไป ดัน ดันให้ลวดมันสนิทกับสำลี ถ้าไม่ ถ้าไม่งั้นอ่ะ มันจะไหม้ เนี่ย ให้ลวดมันแนบกับสำลีมากที่สุด เนี่ย ดัน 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 ดันเสร็จแล้วก็เจาะอีกทีครับ อร่อยเลย เจาะ เจาะก็ค่อยๆเจาะนะครับ อย่าให้ข้างในมันพัง เจาะในออกนอกครับ แล้วก็แต่งรูอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ เสียดายไม่มีเครื่องเทสครับ แจ่มๆเลยดูงานเนียนมาก มันผมจะบอกก่อนว่า มันไม่มีใครแบบว่า ทำเป็นปุ๊บ จะเป็นเลย บางทีมันต้องหัดนะครับ <coughs> ถ้าเกิดหลายคนยังทำไม่เป็นอ่ะ บางทีมันก็ต้องค่อยๆทำต้องแบบว่าต้องใจเย็นเราต้องส่องก่อน ว่ามันต้องเป็น ว่ามันต้องว่ามันต้องเป็นไปทิศทางไหนอ่ะเออเราเราต้องส่องก่อน เราต้องดูก่อนแล้วค่อยๆทำ กว่าจะเป็นกว่าผมจะทำเป็นก็หมดไปหลายกล้องเหมือนกัน นี่ ไม่มีใครสอนไม่มีใครสอนผมด้วยนะ นี่ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับที่หน้าเพจ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ขายใน TikTok ลาซาด้า ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ